ชอบผู้หญิงนะ
แต่ยอมรับว่าเป็น เป็นเกย์ครับ
เอ้า
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
นี่คือน้องเบิร์ดนะฮะน้องเบิร์ดจะบอกเลยว่าตอนนี้ดังใน TikTok มาก เอฟ ซี น้องเบิร์ดเยอะมาก
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะเพราะอะไรเบิร์ดรู้ไหม
ครับ หน้าตาดีครับ
อ๋อเพราะเบิร์ดหน้าตาดีไม่ใช่หรอกคือคนเขาเห็นเบิร์ดสัมภาษณ์อะสัมภาษณ์ อ่าให้พูดกับใครเนี่ยเบิร์ดจะพูดจาเพราะมาก
ต่อไปนี้จะไม่พูดกับใครนอกจากหมอเกตคนเดียวครับ
เอาเลยครับเบิร์ดเองข้างหมอเกตได้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาขับ บี เอ็ม เมื่อไหร่จะมาครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาตอนนี้น้องเบิร์ดชอบหมอเกตกมลคลินิกนะฮะคือจะบอกว่าน้องเบิร์ดเนี่ยเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะฮะและอีกอย่างน้องนิสัยดีมากเลยมันก็จะมี เอฟ ซี ของน้องส่งของมาให้น้องน้องก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่อยู่กับน้องทุกคนไหม
เสื้อตัวนี้ครับผม
แบ่งให้ทุกคนเลยอ่ะวันนี้วันนี้เราจะมาคุยประวัติของเบิร์ดหน่อยเบิร์ดอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบครับ
ยี่สิบเบิร์ดไปอยู่ในวัดนรกมากี่ปี
เจ็ดปีครับ
ถ้าให้เบิร์ดกลับไปใหม่เบิร์ดจะไปไหม
ก็ถ้ามีเพื่อนรุ่นเดียวกันอาการสมองเป็นโรคส่วนตัวโรคส่วนตัวสูงอย่างผมอ่ะก็อยู่ได้ที่ไหนก็อยู่ได้ครับ
เอ้าเมื่อกี้เบิร์ดถามผมว่าจะส่งกลับวัดเบิร์ดผมไม่บอกไม่กลับแล้วอ่ะ
ผมไม่ไปที่วัดแล้วครับ
ทำไมถึงไม่อยากไปแล้ว
ไม่มีหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อไม่มีใครดูแล
อืคือน้องอ่ะแทบจะไม่ได้คิดร้ายอะไรเลยทั้งๆที่เจ็ดปีเนี่ยก็คือไม่อยากจะพูดเจอแม่ครั้งสุดท้ายนานยังครับเบิร์ด
เจอปีที่แล้วครับเดือนหก
ปีที่แล้วเดือนหกจำได้
มิถุนา
ได้มากอดแม่ไหมปีที่แล้ว
กอดครับ
อยู่กับแม่นานไหมครับ
นานครับมีเมียมีลูกครับ
ใครมีเมียไหมลูก
แม่ผมครับ
กูงงกับมึงเลยเนี่ยตอนนี้สมองปกติยังเบิร์ดเนี่ย
ปกติครับ
อ้าวแล้วมีเมียมีลูกได้ไง
แม่ผมเป็นแม่ผมเป็นลูกเหมือนมีมีเมียมีลูก
อ่ะเริ่มเริ่มงงกับมึงแล้วเบิร์ด
ก็
เอาเอาไปเรื่องอื่นดีกว่าคือวันนั้นน่ะที่เบิร์ดให้สัมภาษณ์เบิร์ดบอกว่าความสุขของเบิร์ดคืออะไร
แม่ผม คือมีเวลาให้กับเพื่อนๆครับ
แต่วันนั้นหนูบอกหมอว่าความสุขของหนูคือการได้อยู่กับแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้ไง
ผมต้องการให้แม่อาการดีขึ้นกว่านี้ผมก็เลย คิดว่ามีความสุขแล้วแต่จริงๆแล้วผมทุกข์มากครับ
ทุกเรื่องอะไรครับ
ผมเลยต้องทำตัวให้มีความสุขอย่างเช่นไปหาหมอไปฉีดยาไปกินยา เพื่อให้แม่ผมเนี่ยพอใจในตัวผม แม่จะได้กลับมารักผมได้อีกเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แม่ก็รักหนูนะเบิร์ต
ผมทะเลาะกับแม่ทีไรแม่เอาเข้าโรงพยาบาลทุกครั้งเลยครับ
ไม่แม่เขาหวังดีหรือเปล่า
ผมขอตังค์กินเบียร์หนึ่งร้อยไม่ให้ครับ
เนี่ยแม่ก็เบิร์ตจะจะไปดื่มของมึนเมาไงคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ให้ลูกไปติดของมึนเมาอ่ะเบิร์ตเข้าใจยัง
แล้วเป๊ปซี่ก็ไม่ให้กิน บุหรี่ก็ไม่ให้สูบ
บุหรี่มันมันมันไม่สมควรสูบแล้วเบิร์ตคือเหตุผลของแม่เนี่ยแม่ทุกคนรักลูกแต่เบิร์ตด้วยอารมณ์ฮอร์โมนวัยรุ่นก็คือเอาแต่ใจตัวเองไง
ก็ช่วงนั้นผมติดกัญชากับยาบ้าครับ
ก็นี่ไงแม่แม่ก็เป็นห่วงไงแม่
แล้วผมเลิกมาเจ็ดปีแล้ว ผมเสพมาเจ็ดปี แม่ผมทำไมไม่อภัยให้ผม ผมอยากรู้
แม่ให้อภัยแล้ว
ให้อภัยแล้ว
แม่ให้อภัยแล้วตอนเนี้ยมองมองกล้องมองกล้องเบิร์ตคือวันเนี้ยอ่าแม่ให้อภัยหนูทุกอย่างคือแม่ก็ไม่รู้หรอกสถานที่หนูไปอยู่นะมันคือนรกแม่ไม่รู้นะแล้ววันนี้เบิร์ตเกิดโกรธโกรธแม่อยู่เหรอ
แม่ก็เดินเข้ามาข้างในเลยครับ แม่บอก นี่แม่แม่เอาผ้าเช็ดตัวมาให้นะลูก อยู่กฐินอีกสองปีเดี๋ยวแม่มารับ แล้วผมรอมาสี่ครั้งแล้ว บอกอยู่กฐินอีกสองปีแล้วได้กลับบ้าน ผมรอมาสี่ครั้งยังไม่ได้กลับเลยครับ
เท่ากับเจ็ดปี
กฐินปีหกศูนย์ครับ
ก็ก็หนูบอกว่าหนูอยู่ตรงนี้มาเจ็ดปีไม่เหรอ
ใช่ครับ ผมอยู่มาได้สองปีแม่ผมมาบอกว่ากฐินอีกสองครั้งครับ เดี๋ยวแม่มารับกลับบ้าน
ไม่แต่แม่ก็ไม่รู้นี่ว่าข้างในมันเป็นยังไงอะแม่เขาคิดว่าหนูอยู่ตรงนั้นหนูได้บำบัดยาหนูจะได้มีเพื่อนหนูจะได้เลิกของอบายมุขทั้งหมดไงเบิร์ต
พี่จะเอาผมไปอยู่คอกวัวผมก็อยู่ได้
ทำไมอะ
ผมไม่ใช่ลูกผู้ดี
<laughs> นี่คือถามว่าคือเด็กคนนี้พูดก่อนนะ
พี่ผมให้ผมนอนให้ผมนอนที่ตรงถอดรองเท้าผมก็นอน
คือเห็นแล้วคือสภาพที่หมอไปเห็นในวันนั้นน่ะกับสภาพที่อยู่ตัวเนี้ยมันคนละอย่างตอนนี้น้องคือเริ่มพูดนะฮะคือบอกว่าพูดเก่งมากปกติเห็นเพื่อนๆข้างในบอกว่าเจ็ดปีเบิร์ตแทบไม่คุยกับใครเลยจะนั่งซึมเศร้าทำไมต้องซึมเศร้าเครียดอะไรเบิร์ต
ไอ้ที่พูดไม่ออกนี่ก็คือคิดไม่ทันครับว่าไฟดวงเนี้ยมันติดติดดับดับไงครับ ไฟทำไมมันติดติดดับดับนะ ผมก็จะพูดพอมันคิดคิดว่าจะพูดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันซ้ายหันขวา พอหันกลับมองหนังสืออีกทีนึง เฮ้ย เมื่อกี้เรื่องอะไร ก็นึกไม่ออกเลยครับ แล้วแถมไม่ใช่แค่
อืม
ไม่ใช่แค่นึกไม่ออกนะครับ สะดุ้งด้วยครับ
อ่ะแล้วก็ล่าสุดแม่ก็โทรคุยกับเบิร์ตไม่ใช่เหรอ
คุยแล้วครับ เมื่อวานนี้
อ่าแล้วแม่บอกเบิร์ตว่าไง
แม่บอกอย่าทำตัวดังเราครอบครัวเล็ก
หนูทำตัวดังได้ไง
ก็อย่าให้อย่าพูดจาประเจิดประเจ้อให้คนอื่นเขารู้ เพราะแม่ก็ไม่ได้ต้องการให้ลูก เป็นอะไรขนาดนั้น
ไม่คือคนที่เขารักเบิร์ตน่ะเขารักที่ตัวตนเบิร์ตเป็นเป็นแบบนี้
อืม
เขาจะไม่บอกแม่เลยคือไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
คืออยู่แน่หนูได้กินแน่แต่ถ้าส่งไปที่วัดหนูไม่ได้กินแน่ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าที่วัดเขามีคนส่งไปให้กับผู้บำบัดทุกคนแต่ผู้บำบัดทุกคนไม่ได้กินเลย
ส่วนมาก ก็มีแต่มาม่าครับ
อาสาเอาไปแดกหมด
มาม่ามาลังนึงเนี่ยผมได้กินคำเดียวเท่านั้น
ที่เหลือ
มันไม่ยอมแจกคนละซองมันเอารวมกันหมดเลยแล้วนั่งรอกินกันเป็นวงผมได้กินแค่คำเดียวเท่านั้นแหละครับมันมาเป็นลังเลยนะ
เอ้ได้กินคำเดียว
ครับ
กินให้พยาธิตื่นนะ
มีครับข้างในมีมีมีตัวชมพูชมพู
คือเบิร์ดคือเบิร์ดเนี่ยวันนั้นเราก็ถามว่าเบิร์ดว่าเบิร์ดอยากจะฝากอะไรถึงคนชื่อไอ้กบเบิร์ดฝากว่า
พี่กบอะนะครับ
เออ เบิร์ดฝากว่าไงวันนั้นนะ
พี่สมเกียรติโอนอ่อน
จะฝากเขาว่าไง
ก็ขอบคุณที่ดูแลผมครับให้ยาผมกินผมก็หายได้ครับ
แค่นั้นเหรอไม่ใช่เลยคือน้องโดนกระทำมาเยอะนะเจอพวกนี้ทำเยอะสิ่งที่น้องฝากคือพี่เอาผ้าเช็ดตัวมาคืนผมด้วย
ครับ ผ้าห่ม
กับผ้าห่มทำไมถึงอยาก
แม่ผมซื้อให้ครับ
ได้ผ้าห่ม อ๋อเป็นของที่แม่ซื้อให้เบิร์ดใช้มากี่ปีผ้าผืนนั้นอ่ะ
หนึ่งปีครับ
อ๋อเพิ่งซื้อส่งไปให้เหรอ
ครับ
เป็นผ้าเช็ดตัว
ใช่ครับ
สีอะไรเบิร์ด
มิกกี้เมาส์ครับสีฟ้า
มิกกี้เมาส์เนี่ย เอฟ ซี ถามว่าเบิร์ดมีแฟนหรือยัง
ก็จองไว้แล้วครับ
สเปคของเบิร์ดเป็นไง
ทาปากแดงครับ
ลิ้นน่ะ
เอาลิ้นพันกันครับ
ไม่ใช่ลิ้นดำนะเบิร์ดอ่ะ
ลิ้นดำเป็นไงพี่หรือลิ้นลิ้นวัวนะ
ชอบผู้หญิงอย่างลักษณะไหนอ่ะ
ชอบปากแดงครับอย่างที่หนึ่ง
สอง
ตาเข้ม
ตาเข้มสาม
เอวดี
เอวดีนี่คือสเปคของเบิร์ด แต่เบิร์ดไม่ได้ชอบผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ชอบผู้ชายครับ
ชอบผู้หญิงนะ
แต่ยอมรับว่าเป็น เป็นเกย์ครับ
เอ้าเป็นเกย์ก็ต้องชอบผู้ชายเบิร์ดเอ้ย
ใช่ครับแต่ว่าก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ผูกพันขนาดรักกันครับ
อ๋อคือเอาง่ายหนูยังไม่ค้นพบตัวเองว่าหนูชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายใช่ไหม
ชอบครับชอบพอประมาณชอบคบคบกันเพื่อคบกันเพื่อ
เป็นเพื่อนคุย
ดูแลกัน
อ๋อ
ครับผมไม่ได้คบแบบจูบปากอะไรกันครับ
อืมแล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่เข้าไปหลงผิดเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างเบิร์ดอยากให้เบิร์ดฝากหน่อย
ยาเสพติดนี่นะครับถ้าเราไปยุ่งแล้วเนี่ยอาการเราดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าผมก็ผ่านประสบการณ์นั้นมาจนเลิกได้มันถึงจะดีครับ
ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกทุกคนนะครับว่า ยาเสพติดเนี่ย ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย มีแต่แย่ลงแย่ลงและที่สำคัญเนี่ยจะทำให้ผู้ปกครองเราเองเนี่ยพลอยเครียดไปด้วยซึ่งเบิร์ดเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะหลายๆอย่างที่เบิร์ดผ่านมาอยู่ในขุมนรกมาเจ็ดปีแต่เนี้ยน้องออกมาแล้ว
ครับ
เบิร์ดฝากอะไรถึงแม่หน่อยดิ
แม่ครับขอให้ร่างกายแข็งแรงครับแล้วจะได้เดินได้ถ้าเดินได้เนี่ย แม่มาเยี่ยมผมทันทีเลยนะขาแม่รักษาหายเมื่อไหร่ผม ผมจะกลับไปดูแลครับ
นี่คือสิ่งที่เบิร์ดฝากถึงแม่นะครับและพ่อเบิร์ดอะครับ
ครับ พ่อผมไม่มีครับ ไม่มี ผมเป็นเด็กกำพร้าพ่อครับ
พ่อเด็กกำพร้าพ่อ แล้วทุกวันนี้เบิร์ดเคยเห็นหน้าพ่อไหม กำพร้าตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
หน้าพ่อผมอะเหรอครับ
เออ
ก็ไม่เคยเห็นครับ
นี่เห็นไหมพอเบิร์ดไม่ดูดบุหรี่ปั๊บปากเริ่มสวยแล้วอย่าอย่าดูดบุหรี่อีกนะ
ครับ
ต้องเลิกนะครับนี่เนี่ยคือความน่ารักของน้องถามว่าทำไมคนถึงรักน้องเยอะเพราะน้องน่ารักแบบนี้น้องแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง น้องแทบไม่คิดร้ายกับใครเลยแม้กระทั่งคนที่น้องโดน กระทำน้องมาน้องก็ไม่เคย ให้ร้ายเลยครับแต่น้องอ่อนแอเกินไปพอน้องอ่อนแอเกินไปก็จะทำให้ไอ้พวกที่สังคมที่จ้องเอารัดเอาเปรียบน้อง ก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มีครับ มีหัวหน้าดูแลครับ
นี่คือเหตุผลทำไมถึงน้อง ต้องถูกกระทำเพราะน้องอ่อนแอน้องไม่ทันคนเหล่านั้นนะครับ ฝากติดตาม
มีคนปกป้องครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับ